ชันชนกเครือเตียวค่ะพนักงานรับผิดชอบตำบลไชยมนตรีค่ะ วันนี้นะคะอ่าวางพามาที่บ้านผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับผม ผู้ใหญ่ยาตินจมาตุมหมู่ห้าตำบลไชยมนตรี
ค่ะ
อำเภอเมืองครับ
บ้านผู้ใหญ่ก็ปลูกผักกินเองเหมือนกันเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ช่วยพาชมแล้วก็บอกหน่อยค่ะ ว่าปลูกอะไรบ้างคะที่นี่
ครับเป็นปลูก สวนยางและสวนผสม
อ่า
ปลูกสละ
สละ
และผืนผักสวนครัว
อืม
หลากหลาย
ค่ะ
ครับ
ก็คือปลูกอะไรกินอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
มีจะเลี้ยงปลาปลาหมอปลานิล
มีปลาหมอปลานิลถ้าลูกบ้านมาขอนี่
ครับได้ครับ
ได้นะคะพืชผักอะไรก็คือสามารถกินได้แล้วก็แบ่งปันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่
ลูกป้า
ค่ะ
ลูกบ้านมาอย่าให้อย่าเก็บให้อย่าเก็บเอง จากเอาตะไคร้ก็มี
อ่ามี
อ่าโลโลโกโลโกมันก็หมดแล้วน้ำท่วมมันล้มหมดแล้วเนี่ยปลูกใหม่
ตะไคร้ อ่าน้ำท่วมก่อนหน้านี้มีมะละกอใช่ไหมคะ
ครับ
ตะไคร้ตะไคร้นี่ปลูกเยอะมากเห็นนะคะ แสดงว่า
ไอ้ไอ้ผักเหลียงยอดเหลียงด้วย
ก็เหลียงปลูกอ่าตามร่องยางนะคะ
ตลาด ครับ
อ่านี่นี่
อันนี้มะกอมะกอ
มะกอก มะม่วงเอ็ดตกปลาเสร็จแล้วก็นี่ค่ะ ใช้นี่มาแกงส้มได้ค่ะ ดอกแค เนี่ยค่ะ ก็แสดงว่านี่ผู้ใหญ่นี่อยู่บ้านนี่ไม่ต้องออกไปซื้อหาอะไรนะคะมีทั้ง ปลา มีทั้งพืชผัก
อันนี้ไอ้นู้ไอ้ ผักชีล้อมเนี่ยเขาเอากินกับขนมจีนโอ้
ไหนอะ
นู้น
นี่เลี้ยงผึ้งด้วยเหรอคะ
ครับเยอะขึ้นครับน้องเยอะขึ้น
อ๋อมีผึ้งด้วยค่ะผึ้ง อืมผู้ใหญ่ไหนผู้ใหญ่
อันนี้ผักชีผักชีล้อมเนี่ยผักชีล้อม
อ๋อผักชีล้อมนี่
เนี่ยเนี่ยเขากินขนมจีนเนี่ยขนมจีน
นี่ค่ะ นี่มันขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
ขึ้นในน้ำอยู่ในน้ำครับมันอยากอยู่ในน้ำ
นี่ค่ะผักชีล้อมเห็นไหมคะ ทุกอย่างสามารถเก็บได้กินได้หมดเลยนะคะ
ส่วนผสม
นี่ค่ะเป็นได้ส่วนผสม นี่แสดงว่าผู้ใหญ่คะอ่าถ้าเกิดว่าเราปลูกอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คิดว่าเดือนหนึ่งลดค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ได้ที่เราไม่ต้องไปซื้อพืชผัก กี่ร้อยพันหนึ่งได้ไหม
มัน ครับ ได้ครับ
อ่า
ลูกบ้านมาจะให้ได้เขาเอาใบบริโภคส่งมาหาแล้วเดี๋ยวเขาได้ของติดไม้มือไป
ค่ะ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปได้ไปปลูกเองเนี่ย
ครับ
ก็แต่ละเดือนนะลดค่าใช้จ่ายได้หนึ่งพันได้เลย
ครับ อย่าเนะอย่าแนะนำว่าใครมีที่ว่างอย่าปลูกไอ้ส่วนผสมอย่างนี้มันได้ประโยชน์ไปด้วยมันมีผลพลอยได้ไปด้วย
ค่ะ
ดีดีกว่าไอ้ที่ว่างเปล่า
ใช่
ปลูกเล็กน้อยก็เราได้บริโภคได้
ค่ะก็ถือว่าบ้านผู้ใหญ่นี่คือเป็นบ้านผู้นำต้องทำก่อนนะคะในการปลูกพืชผักสวนครัวส่วนผสมนะคะสามารถ